โลกของเราอาจจะหมดสิ้นในวันหนึ่งแต่คุณรู้หรือไม่ว่าวันนั้น อาจใกล้กว่าที่คิด งานวิจัยใหม่ล่าสุดเปิดเผยข้อมูลที่น่าตื่นตาตื่นใจเกี่ยวกับวันสิ้นโลกที่อาจเกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ของเราเปลี่ยนรูปเป็นดาวยักษ์แดง และกลืนกินโลกทั้งใบ แต่นี่คือส่วนที่น่าทึ่ง วิจัยนี้ไม่ได้เพียงแค่เตือนอันตรายแต่ยังเสนอความหวังเล็กน้อยที่โลกอาจรอดพ้นจากชะตากรรมนี้แม้ว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกอาจจะต้องเผชิญกับอุณหภูมิสูง จนเกินจะอาศัยอยู่ได้แต่นี่คือส่วนที่น่าสงสัย ถ้าโลกรอดพ้นได้จริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตบนโลกจะสามารถ ผู้รอดต่อไปได้หรือไม่ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด กลไก แรงไทดัลที่จะดึงโลกเข้าหาดวงอาทิตย์จะทำงานอย่างไร มาพบกับคำตอบเหล่านี้ในงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Monthly Notices of the Royal Astronomical Society โดยทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอนเจน UCL และมหาวิทยาลัยวอริกองานวิจัยนี้เจาะลึกถึงกระบวนการวิวัฒนาการของดวงอาทิตย์ ที่จะขยายตัวเป็นดาวยักษ์แดงและอธิบายว่าเมื่อพลังงานในดวงอาทิตย์หมดลงแรงไทดัลจะแข็งแกร่งขึ้นทำให้โลกเคลื่อนที่ช้าลง และวงโคจรหดสั้นเข้าจนกระทั่งถูกดึงดูดเข้าสู่ดวงอาทิตย์เป็นเกลียวแต่คำถามที่น่าสนใจคือ มนุษย์จะสามารถหาทางออกเพื่อรอดพ้นจากชะตากรรมนี้ได้หรือไม่ และคุณคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับวันสิ้นโลก นี้มาพูดคุยกันในส่วนของความคิดเห็นเถอะ